ผมพันตำรวจโทนายแพทย์ศักดาชาญวณิชยชัยนะครับ วันนี้จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับคอลลาเจนที่น่าสนใจครับ คอลลาเจนมีความสำคัญยังไงทราบไหมครับ คอลลาเจนเนี่ยครับเป็นสารประกอบที่สำคัญของทุกอวัยวะในร่างกายของเราเลยครับ ตั้งแต่สมองดวงตา ผิวพรรณข้อนะครับรวมทั้งเส้นเอ็นนะครับ เรียกว่าทุกอวัยวะในร่างกายครับต้องประกอบด้วยคอลลาเจนนะครับทำไมเราจึงจำเป็นจะต้องทานคอลลาเจนครับ เพราะว่าเมื่อเราอายุมากขึ้นทางการแพทย์ถือว่าตั้งแต่อายุ สามสิบ ปีขึ้นไปครับเริ่มเข้าสู่วัยชราน่าตกใจใช่ไหมครับเพราะอะไรทราบไหมครับตั้งแต่เราอายุ หนึ่งถึงสามสิบ เนี่ยครับเป็นช่วงที่ร่างกายเราสร้างนะครับทุกอย่างในร่างกายเราพอหลัง สามสิบ ปีนะครับเป็นช่วงที่ร่างกายเราเนี่ยจะมีภาวะความเสื่อมนะครับความถดถอยของทุกอย่างในร่างกายเราเกิดขึ้นคอลลาเจนครับเป็นสารสำคัญที่ร่างกายเราสร้างขึ้นมาได้เองครับแต่เราจะต้องหาวัตถุดิบครับที่เพียงพอที่จะทำให้ร่างกายเนี่ยดึงเอาไปสร้างคอลลาเจนได้ถ้าวัตถุดิบที่เราเติมเข้าไปนะครับไม่ตรงกับสิ่งที่ร่างกายจะดึงไปสร้างคอลลาเจนมันก็ไม่สามารถสร้างได้งั้นกระบวนการครับที่เรากินคอลลาเจนนะครับไม่ใช่ว่าคอลลาเจนที่เรากินเข้าไปแล้วเนี่ยเขาจะไปเป็นคอลลาเจนได้นะครับร่างกายต้องดึงกรดอะมิโนครับที่เป็นคอลลาเจนเหล่านั้นครับไปสังเคราะห์ใหม่กลายเป็นคอลลาเจนเกิดขึ้นแล้วพอเราอายุเรามากขึ้นครับปัญหาหนึ่งที่เกิดตามมาคืออนุมูลอิสระครับโจมตีเรามากขึ้นเรื่อยๆเกิดจากอะไรล่ะครับการใช้ชีวิตประจำวันถูกไหมครับความเครียดอย่างช่วงที่ผ่านมาก็มีโควิด สิบเก้า การพักผ่อนที่ไม่เพียงพอครับการกินอาหารประเภทจังฟู้ดนะครับทั้งหมดเนี่ยครับกลายเป็นอนุมูลอิสระครับที่โจมตีร่างกายเราถ้าไปโจมตีที่ดวงตาก็ทำให้ดวงตาเราเกิดความเสื่อมขึ้นถ้าไปโจมตีที่สมองก็เกิดภาวะอัลไซเมอร์นะครับพาร์กินสันถ้าไปโจมตีที่หลอดเลือดครับก็เกิดภาวะเส้นเลือดอุดตันอาจจะเกิดที่หัวใจอาจจะเกิดที่สมองเกิดขึ้นบางคนจะบอกว่าห้ามกินคอลลาเจนนะเพราะกินคอลลาเจนแล้วเนี่ยจะทำให้คนที่เป็นซีสต์นะครับในรังไข่หรือมดลูกเนี่ยครับทำให้ก้อนเนื้อเหล่านั้นเนี่ยโตขึ้นนะครับข้อมูลนี้ผมต้องชี้แจงอย่างนี้ครับผมไม่ได้พูดเองนะครับกระทรวงสาธารณสุขครับโดยอย.เนี่ยได้ออกมาแถลงข่าวเรื่องนี้ครับเมื่อประมาณต้นปีนะครับหกห้านะครับยืนยันว่าการทานคอลลาเจนไม่ได้ทำให้เนื้องอกนะครับหรือว่าซีสต์ในรังไข่เหล่านั้นเพิ่มขึ้นกลับมีตัวเลขนะครับที่น่าสนใจก็คือว่าหลายหลายรายครับตัวคอลลาเจนกลับทำให้เนื้องอกหรือตัวซีสต์เหล่านั้นเนี่ยลดขนาดลงได้ครับฉะนั้นใครที่เกิดความกังวลและไม่สบายใจเรื่องนี้ครับผมก็ยืนยันได้ว่าข้อมูลนี้ครับน่าสนใจเลยทีเดียวและช่วยเราในการตัดสินใจได้ง่ายขึ้นครับ อีกเรื่องหนึ่งครับก็จะมีบางท่านเนี่ยออกมาบอกว่าการกินคอลลาเจนเยอะๆนะครับจะเกิดพังผืดนะครับขึ้นในร่างกายเรา ผมถือว่าอันนี้ครับเป็นการให้ร้ายคอลลาเจนค่อนข้างรุนแรงครับเพราะอะไรทราบไหมครับ ปกติพังผืดนะครับเกิดจากคอลลาเจนจริงครับแต่เป็นคอลลาเจนที่เสื่อมสภาพครับกรณีที่เราไม่ได้ทานคอลลาเจนเลย ร่างกายเราก็สร้างคอลลาเจนเองอยู่แล้วนะครับพอคอลลาเจนเหล่านี้เสื่อมสภาพลงครับแล้วมันไม่มีตัวจัดการที่ดีคอลลาเจนเหล่านี้ก็จะกลายเป็นพังผืดจริงๆครับถ้าไปเกิดที่ตับก็เกิดพังผืดที่ตับขึ้น ถ้าเกิดในเนื้อเยื่อก็เกิดพังผืดในเนื้อเยื่อขึ้นครับแต่กระบวนการที่เราทานคอลลาเจนเข้าไปเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนเป็นพังผืดแบบนั้นทันทีถูกไหมครับเขาไปสร้างคอลลาเจนที่ดีต่างหากยิ่งถ้าเรามีคอลลาเจนที่ดี โอกาสที่เราจะเสื่อมสภาพกลายเป็นพังผืดก็จะน้อยลง แถมยังช่วยลดพังผืดเหล่านั้นได้ด้วยนะครับมีผลงานวิจัยที่น่าสนใจว่าการมีพังผืดในร่างกายครับแล้วเราทานคอลลาเจนที่เหมาะสม จะช่วยลดพังผืดเหล่านั้นให้ลดลงได้ ไม่ว่าพังผืดที่เกิดอยู่ในข้อนะครับพังผืดที่เกิดในกล้ามเนื้อ หรือแม้แต่นะครับคนที่เป็นเซลลูไลท์ครับที่เป็นผิวเปลือกส้มนะครับถ้าทานคอลลาเจนอย่างเหมาะสม จะลดอาการเป็นผิวเปลือกส้มได้นะครับดังนั้นหลักสำคัญของคอลลาเจนก็คือว่าเขาจะบำรุงผิวครับบำรุงสายตานะครับบำรุงข้อนะครับแล้วก็บำรุงเส้นเลือดให้เราครับฉะนั้นหลักสำคัญคือคุณจะต้องเลือกคอลลาเจนที่ดีและเหมาะสมนั่นคือจะเป็นประโยชน์ที่สุดครับ